แหมนะลูกเนาะเศรษฐีเขายังชั่วแล้วเห็นไหมลูกเมื่อเช้าหนูทานข้าวได้แล้วนะ ใช่ไหมคะฝนตกด้วยค่ะ เออดูเศรษฐีดูอาการเศรษฐีสิคะโอ้ยไหนลูกให้แม่ดูชี้เออหายแล้วนะลูกเนาะหายแล้วค่ะหายแล้วค่ะ หายแล้วเศรษฐีดีขึ้นนิดนึงนะคะ กินข้าวได้แล้วเมื่อเช้า แต่ยังสลึมสลืออยู่นะคะ ดูผอมก็ลองกองเลยดู ดูเศรษฐี ร่าเริงนิดนึงค่ะทุกคนแต่ยังซึมอยู่อ๋อ ยังซึมอยู่นะลูกนะ เดี๋ยวไปไหนล่ะ ชอบจังเลยกล่องลัง ทุกคน อาการดีขึ้นแล้วนะเศรษฐี เจ๊ อะด้านในนอนดูทุกคนดู ดูอ่ะดูดูดู ไหนไหนแม่ดูชิ ไหนแม่ดูชิอ่ะเปิดยังไงดีเนาะ อ่ะเปิดตัวนี้ดีกว่าเนาะ อ่าอ่ามังมีดูเอ้ยนอนเหรอนั่งเหรอลูกนั่งเล่นเหรอไหน <laughs> ร่ำรวยทำอะไรลูกร่ำรวยทำอะไรคะนอน อ่ะมังมีไม่ต้องออกมาแล้วลูกนอนจ้ะไม่ต้องออกมาแล้วนะคะ ไม่ต้องออกมาแล้วลูกนอนนะลูกนะอ่ะนอน <laughs> อ่ะทักทายกันทักทายนี่โทรศัพท์ค่ะมือถือค่ะเขาเรียกมือถือค่ะ มือถือนะคะโอเคนะคะ <laughs> ไม่ต้องออกมาแล้วลูกพอแล้วปิดไว้ก่อนนะคะทุกคน ดูพร้อมกันไม่ไหวเด้อเศรษฐีเป็นยังไงบ้างลูกเออเป็นยังไงบ้างลูกเออนี่ เออดู ดีขึ้นแล้วนะลูกนะดีขึ้นแล้ว เดินได้แล้ว <laughs> ทานเยอะๆนะลูกนะทานเยอะๆใช่ค่ะ อัปเดตอาการเศรษฐีหน่อยอัปเดตอาการเศรษฐี ดูดู <laughs> แม่ดีใจจังเลยลูกเห็นหนูเล่นได้นะคะ แล้วหนูถ้าหนูทานเยอะๆหนูก็จะมีแรงนะลูกนะ มาหันหลังใส่แม่อีก ดู โอ้ยนานๆทีจะได้ถ่ายรูปนิ่งๆแบบนี้ทุกคน วันฝนตกพี่โก้เขาไม่ออกมา น้องๆไม่ดื้อไม่ซนเลยก็เลยถ่ายได้ <laughs> ดูอากาศสิ ฝนตกตอนเก้าโมงนะคะทุกคน เอ๊ะออกมาไหมล่ะลูกออกมาไหมอ่ะเอามา อ่ะร่ำรวยนอนคนเดียวเหรอลูกดูร่ำรวยทุกคน ดูร่ำรวย นอนเหรอลูกไม่ออกมาแล้วอิ่มเหรอลูก หนูอิ่มเหรอคะหนูอิ่มหนูก็นอนนะลูกนะ <laughs> ยังไม่กล้าให้ใครออกมาเท่าไหร่ค่ะ กลัวเขาวิ่งเพราะว่าเขายังไม่ชิน น้องร่ำรวยเขายังไม่ชินนะ ไม่เหมือนเศรษฐี เศรษฐีชินแล้วใช่ไหมลูกชินแล้วสบายดีแล้วค่ะ หนูดีขึ้นนิดนึงนะลูกเนาะตอนเย็นก็ทานยาอีกนะคะ ทานยาหนูก็ทานข้าวได้นะลูกเนาะ แม่ก็ดีใจดูดูดู แม่เล็กแม่เล็กง่วงไหมลูก ถ้าง่วงก็พาเข้าไปนอนเนาะ ร่ำรวยเขานอนแล้วเขาไม่สนใจแล้วค่ะ เดี๋ยวฟังเสียงฝนตกกับดูน้องๆไปเลยนะคะทุกคน <laughs> ดูตาเขายังไอ้นั่นอยู่ค่ะทุกคน ยังสลึมสลืออยู่ ดูปลอกคอเขาหลวมเลย <laughs> ดูดูความดื้อ ดื้อแล้วดื้อแล้วก็หายแล้วทุกคน <laughs> นอนแล้วเหรอลูกอ่ะดูก่อนดูดูน้องอีก ยังไม่อยากปล่อยเท่าไหร่นะคะทุกคน อ้ายนอนนะลูกเด้อนอนอันนี้กินอิ่มมากเลยค่ะน้องเขากินเก่งมากวันนี้ ค่ะ นอนจ้ะ นอนนะลูกนะชอบนอนแหละ เราจะนั่งฟังเสียงฝนตกกัน บรรยากาศฝนตก บรรยากาศดีค่ะทุกคนวันนี้ วันนี้บรรยากาศดีมากเลย น้องๆก็แบบอาการดีขึ้นเลย เศรษฐี เล่นได้แล้ว โอเคนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วฝนฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ